สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ แอดมินตีวันนี้ผมจะมาแนะนำวิกผมแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเป็นงานทอขวัญนะครับ จะเป็นงานทอขวัญแบบ MONO จะเป็นงานเย็บเครื่องจักรนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดของเนื้องานกันเลยนะครับ นี่จะเป็นรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้จะเป็นวิกผมแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเป็นงานเย็บเครื่องจักรเพิ่มทอขวัญแบบ MONO นะครับ นี่ขวัญอยู่ตรงนี้นะครับ ทรงผมยาวไล่ระดับ layer สองชั้นนะครับ รุ่นนี้ ผมหน้าม้าซอยปัดซ้ายขวาได้นะครับ ตรงนี้นะครับหน้าม้า ความยาวเส้นผมประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ วัดจากกลางศีรษะนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดของเนื้องานกันเลยนะครับ รุ่นนี้จะเป็นสีน้ำตาลธรรมชาตินะครับ วิกผมแท้สามารถสระทำความสะอาดได้ หนีบตรงทำลอนได้ครับ ย้อมทำสีได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูขวัญก่อนเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นงานทอขวัญแบบ MONO นะครับ ตรงอื่นก็เป็นงานเย็บปกตินะครับ มาพร้อมกับหน้าม้าผมซอยนะครับ ความยาวเส้นผมอยู่ที่ ห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ layer ด้านประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดูเนื้องานด้านในนะครับ ด้านในจะเป็นงานเย็บนะครับ ตรงนี้จะเป็นงานเย็บ ด้านหลังก็จะเป็นงานเย็บแบบชั้นนะครับ ชั้นผม มาพร้อมกับตัวปรับระดับความแน่นของวิกผมนะครับ ตรงนี้คือตัวปรับระดับความแน่นของวิกผมนะครับ ประมาณนี้ สามารถเอาไปทำลอนเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาใส่ในหุ่นให้ดูอีกครั้งนะครับ สิ่งสำคัญคือการใส่วิกนะครับ จับจอนวิกให้ตรงกับจอนของเรานะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าจอนวิกอยู่ตรงไหน จอนวิกจะอยู่ตรงนี้นะครับ สองข้างจะเป็นติ่งผ้ายื่นๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็จับจอนวิกให้ตรงกับจอนของเรา ถ้าด้านหน้ายาวไปเราสามารถดึงกลับหลังได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาหวีจัดแต่งทรงผม จัดจอนอีกทีนึง ความยาวเส้นผมอยู่ที่ ห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ สามารถปัดซ้ายขวาได้เลยนะครับ ปัดซ้าย ปัดขวาได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหลังนะครับ วิกผมแท้สามารถสระทำความสะอาดได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ด้านหลัง ประมาณนี้เลยนะครับ ความยาวเส้นผมอยู่ที่ ห้าสิบเซนติเมตรนะครับ ความยาววัดจากกลางศีรษะลงมาถึงตรงนี้นะครับ ความยาวที่ ห้าสิบเซนติเมตร ประมาณนี้นะครับ วิกผมแท้สามารถหนีบได้นะครับ ทำความสะอาดได้ปกติเลย สระใดได้ปกติเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาหนีบให้ดูนะครับ ผมได้ทำการเปิดที่หนีบเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถม้วนลอนได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมหนีบให้ดูคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดที่จะสอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อสินค้า สามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ